ราคาของชิบะตอนนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรบ้าง และแนวโน้มเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก SHIBA INU ในวันนี้นะครับ ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงหลายมุมหลายอย่างนะครับ ที่ น่าจับตามอง ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะมีการเทขายแต่น่าจับตามองมากๆ เนื่องจากอะไร วันนี้เราจะไปวิเคราะห์ทางเทคนิคด้วยกัน เอาแหละนะครับ ตอนนี้เราเห็นราคาของ SHIBA INU ลดลงเหลือเนาะ ในภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย นะครับ ลดลงเหลือน้อยกว่าประมาณ 2,022 ที่ 04 ตัวนะครับ ถ้าเกิดเป็นเงินสกุลดอลลาร์ ถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ลดลงประมาณ 6.41% นะครับ ตามข้อมูลของ Coin Market Cap ฉะนั้น ราคาของ SHIBA INU ก็ลดลงในช่วง 7 วันที่ผ่านมาด้วย โดยเลข 2 หลักนะครับ ลดลงประมาณ 11.99% กราฟราย 24 ชั่วโมงนะครับ ให้เห็นความต่อเนื่องของแนวโน้มรายสัปดาห์ นะครับ ในเรื่องของสำหรับราคาของเหรียญชิบะ เนื่องจากราคาชิบะก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ และราคาของชิบะก็เข้าใกล้จุดต่ำสุดมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยค่าสูงสุดของชิบะภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย ก็ขึ้นมาที่ 2,161 นะครับ ดอลลาร์ที่ 04 ตัวนะครับ และต่ำสุดภายใน 24 ชั่วโมงคือ 0.04 ตัว 1981 นะครับ 1980 USD อย่างไรก็ตามราคาของชิบะนะครับ ก็มีการแข่งค่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับ Bitcoin และ Ethereum นะครับ ซึ่งจัดเฉลี่ยถ้าเกิดเทียบกับ Bitcoin ประมาณ 2.39% และ Ethereum อยู่ที่ 0.6362% นะครับ ตามลำดับ ปัจจุบันนะครับ ราคาของชิบะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณเทียบเป็น BTC นะครับ ก็ 0.09 ตัวเลยนะครับ 554 BTC ส่วน Ethereum เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 0 ที่ 08 ตัวนะครับ 7355 ETH นะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าชิบะตอนนี้อันดับในตลาดคริปโตอยู่ที่ 15 นะครับ ตามข้อมูลของ Coin Market Cap ราคาในปัจจุบันของชิบะนะครับ ตามข้อมูลของ Coin Market Cap อยู่ที่ประมาณ 11,099 ล้านนะครับ ดอลลาร์ประมาณนั้น ประมาณการซื้อขายรายวันของชิบะนะครับ ก็เป็นอีกสถิติ 2 หลักสำหรับเหรียญนะครับ มีการเพิ่มขึ้นถึง 15.21% โดยมีปริมาณการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงเป็น 677 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยประมาณนะ ฉะนั้นชิบะนะครับ เมื่อดูภาพกราฟราย 24 ชั่วโมงปัจจุบันเราให้เห็นถึงตลาดนะครับ ก็มีแนวโน้มที่กว้างมากขึ้น ฉะนั้นจากข้อมูลของ Trading View นะครับ การเคลื่อนไหวของราคาชิบะใน 24 ชั่วโมงผ่านมานะครับ เป็นการแสดงถึงความแม่นยำสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ของตลาดคริปโตในวงกว้างเลยนะครับ นั่นคือราคาพุ่งขึ้นในช่วงประมาณ 42 ถึง 70โทษนะครับ 48 ถึง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดรายวันล่าสุดนะครับ แล้วลดลงต่ำสุดสู่ระดับนะครับ ที่พบก่อนหน้านั้นนะครับ ที่พบก่อนหน้าที่จะมีการเพิ่มขึ้นเมื่อไม่นานนะครับ ฉะนั้น 20 EMA นั้นนะครับ ต่ำกว่า 50 EMA และ EMA ทั้งคู่พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ภายใต้ 100 EMA ราคานะครับก็อยู่ระหว่าง 0.04 ตัว 2,000 ดอลลาร์ ถึงประมาณ 2,242 ดอลลาร์ ถึงแม้ว่าในบางช่วงเนี่ยจะมีการปัดราคาเนี่ยให้ต่ำกว่า 2.00 นะครับ ที่ 04 ตัวนั่นเอง ฉะนั้นค่าความผันผวนพวกนี้ทำให้เราเห็นนะครับว่ามันก็เป็นแค่เรื่องของกราฟ แต่เรื่องของกราฟเนี่ยเมื่อเราตีค่านะครับชิบะเนี่ยคือวาฬเนี่ยพยายามซื้อนะครับแล้วก็ทำให้ราคาชิบะเนี่ยไม่ลงต่ำกว่า 1,900 โดยเฉลี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าบางจังหวะเนี่ยจะพลาดนะครับ เนื่องจากมีการเทขายหนัก แต่พอเวลาราคาฟื้นน่ะก็อยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 24 นะครับงั้นข้อมูลประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักไปที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้นะ แล้วอย่าลืมนะครับ ว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ และผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับ แล้วก็ย้ำว่าเรามีกลุ่มชิบะด้วย เอาละนะ เรามีเหรียญตัวหนึ่งที่ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ใครสนใจในการลงทุน ทักไปที่เพจนะครับ รายละเอียดนะครับ เหรียญต้นน้ำตัวนี้เหมือนกับชิบะเลย แต่คุณไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่กลุ่ม และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ